สวัสดีครับ พบกันครับกับ EP แรกครับกับรายการ PES Football Live นะครับ วันนี้เรามาในหัวข้อกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพในช่วงโควิดนะครับ กับนักฟุตบอลไทยบ้านเรานะครับ เราไม่รอช้า เราไปพบกับเขาเลยครับ แขกรับเชิญของเราครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เชิญแนะนำตัวให้ผู้ชมได้รู้จักหน่อยครับ
ผมนายนนทพัฒน์นาคสวัสดิ์ครับ ชื่อเล่นชื่อรีวาย อายุ 20 ปีครับ อยู่สโมสรอุทัยธานี FC ครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับกับการแข่งขัน
ก็มีเมื่อยล้านิดนึงครับ
ช่วงนี้เดินทางลำบากนะครับ
แข่งติดต่อกันใช่ครับ เดินทางเสาร์พุธเสาร์เสาร์พุธเสาร์แข่งตลอด
อ๋อครับแล้วช่วงก่อนหน้านี้ที่มีโควิดระบาดรอบสองนี่ครับมีการฝึกซ้อมในรูปแบบใดครับกับสโมสรครับ
ก็ ใช้แอปซูมนะครับ ถ่ายทอดสดในการซ้อมของแต่ละคน
แล้วมีความยากลำบากไหม
เขาโค้ชฟิตเนสออกโปรแกรม ก็มีเรื่องแบบพวกสัญญาณเน็ตอะไรครับ
อ๋อ แล้วช่วงนี้ที่มีโปรแกรมทีเสาร์พุธเสาร์อะไรเงี้ยครับแบบมีการซ้อมหรือดูแลสุขภาพร่างกายของเราและแบบเพื่อนร่วมทีมยังไงครับ
ก็เขาที่สโมสรมีวิตามินซีให้กินครับ แล้วก็มีให้ ฉีดวิตามินซีฟื้นฟูร่างกาย
แล้วการพักผ่อนอะไรอย่างนี้ก็ตามปกตินะครับ
ใช่ครับตามปกติครับ
แล้วมี คำแนะนำอะไรเกี่ยวกับ การดูแลสุขภาพสำหรับคนที่ชอบเตะฟุตบอลหรือชอบดูฟุตบอลในช่วงโควิดครับที่สนใจในกีฬาฟุตบอลครับ
ก็ต้องดูแลร่างกายดีๆครับ แบบ ห้ามกินเหล้าสูบบุหรี่อะไรเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็ ต้องพร้อมร่างกายอยู่เสมอครับ
ครับแล้วช่วงนี้ผลงาน โดยรวมของทีมเป็นไงบ้างครับ
ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับ ยังไม่ตามเป้าหมาย เป้าหมายปีนี้คือรอดตกชั้นครับ ก็ยังอยู่ในอันดับ 17 อยู่ครับ
แล้วผลงานส่วนตัวตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างครับหลังจากนัดที่เหลือ
ก็อยากช่วยทีมให้มากที่สุดครับ อยากยิงประตูอยากช่วยทีมให้ชนะในทุกแมตช์ครับ
แล้ว มีอะไรจะฝากให้กับผู้ชมไหมครับฝากผลงานฝากอะไรอย่างนี้ช่องทางการติดต่อครับ
ก็ฝากติดตามทีมอุทัยธานีด้วยครับ เป็นกำลังใจให้พวกผมนะครับ
ครับ สำหรับวันนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆเล็กๆครับกับ EP แรกนะครับกับ PES Football Live นะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยครับ
ขอบคุณครับ
น้องรีวายนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับว่าเราจะพาใครมาสัมภาษณ์เราแล้วเจอกันครับ
ครับผม
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับ PS Football Live นะครับ EP ที่2นะครับวันนี้แขกรับเชิญจะเป็นใครครับไม่รอช้าครับเชิญพบกับแขกรับเชิญของเราเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อเมธีสารคำนะครับจากระยอง FC ครับ
มีแล้วประวัติการเล่นฟุตบอลนี่ก่อนมาระยองเคยเล่นที่ไหนมาก่อนไหมครับ
อ๋อ เคยเล่นที่บุรีรัมย์ครับแล้วก็มาสมุทรปราการครับ
ได้ข่าวว่าเคยติดทีมชาติด้วยใช่ไหมครับ
แล้วก็ฤดูกาลนี้มาอยู่ระยองอะไรนะครับ
อ๋อเคยติดทีมชาติด้วยใช่ไหมครับ
เคยครับตอนอายุ19ครับ
อ๋อ แล้วช่วงโควิดที่ผ่านมาครับในระลอกสองนะครับ มีการฝึกซ้อมกับสโมสรระยองยังไงครับแบบรูปแบบใดครับสโมสร
ก็ ช่วงโควิดช่วงไหนครับช่วงที่สองหรือช่วงแรกครับ
ช่วงที่สองครับ
ก็ตอนแรกก็ ไม่ได้ซ้อมอะครับหยุดอยู่บ้านเลยครับ
อ๋อ
ก็เพิ่งมาเริ่มซ้อม 2 อาทิตย์หลังแล้วครับ
แล้วสโมสรโปรแกรมอะไรไหมครับ อ๋อ
อะไรนะครับ
สโมสรได้มีโปรแกรมอะไรเสริมมาไหมครับ
ก็ ฝึกซ้อมอยู่บ้านนะครับก็เล่นฟิตเนสอะไรเงี้ยครับ กล้ามท้อง
อ๋อ แล้วช่วงที่อยู่ในช่วงเนี้ยครับที่มีโปรแกรมทีๆครับที่เตะเสาร์อาทิตย์กลางสัปดาห์เสาร์อาทิตย์กลางสัปดาห์นะครับสโมสรมีการดูแลนักเตะยังไงครับ เรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยครับ
ก็หลังจากแข่งมาก็ให้11คนแรกก็พักอะครับก็ไม่ได้ซ้อมอะครับก็ แค่ลงไปจ็อกเฉยๆครับยืดยืดเหยียดเฉย
แล้วก็ซ้อมก็คือความหนัก
ๆก็ไม่ ได้ซ้อมหนักอะไรครับ
แล้วการซ้อมความหนักเบาของการซ้อมนี่คือก็ปกติหรือว่าไงครับ
ก็เบามาหน่อยอะครับเพราะว่าช่วงนี้มันแข่งทีๆกันก็เบาอะครับไม่ได้ซ้อมหนักอะไรจริงจังเท่าไหร่
อ๋อแล้วตอนนี้แบบช่วงนี้ก็ มีแฟนรายการก็มีแฟนคนที่เป็นผู้ชมที่เป็นนักฟุตบอลหรือชื่นชอบเตะฟุตบอลครับมีวิธีการหรือการดูแลสุขภาพยังไงเกี่ยวกับคนที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอลบ้างไหมครับ
เกี่ยวกับอะไรครับโควิดอะครับหรือว่า
ช่วงที่แบบโควิดเนี่ยครับแบบการซ้อมเราต้องซ้อมยังไงเราต้องดูแลสุขภาพร่างกายยังไงครับ
ก็ ซ้อมเอาตัวเองอะครับก็ รัก <laughs> รักษาร่างกาย เข้าฟิตเนสบ่อยๆอะครับ
อ๋อ
ครับผม
แล้ว คำถามสุดท้ายของเราครับแบบอยากให้ฝากผลงานของเมธีหน่อยครับให้แฟนๆได้ชม
ก็ ติดตามเชียร์ระยอง FC ด้วยนะครับฤดูกาลนี้จะทำให้เต็มที่ครับ
ช่วงนี้ผลงานก็ได้ลงต่อเนื่องนะครับ
ก็ลงอยู่ครับช่วงนี้ลงบ้างไม่ลงบ้างครับ
นิชิโนะมีทาบทามบ้างไหมครับ
นิชิโนะมาถามอยู่ครับ
อ๋อ น่าจะU23แล้วครับไม่น่า หรือยูชุดใหญ่เลยครับU23หรือชุดใหญ่
U23ครับ มัน
อ๋อ
หน้าไปเฉยหน้าแก่เฉยครับ
อ๋อครับ ครับก็ติดมีฝาก IG ฝากอะไรอย่างนี้ให้แฟนแฟนที่ชื่นชอบเมทีได้ติดตามไหมครับ
ก็ Facebook ครับทวิตทีสารคำครับแค่นั้นแหละครับ
ครับโอเคครับก็ขอบคุณครับสำหรับเมธีสารคามครับที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการครับแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณมากครับเมธี
ครับ ครับ อันนี้รายการนี้ดังไหมครับ
ดังแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
โอเค ได้ครับได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับเมธี
ครับ สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เอาครับสำหรับ พวกเรารายการ PS Football Live ครับต้องขอขอบคุณน้องรีวายนนทวัฒน์นาคสวัสดิ์จากอุทัยธานีและเมธีสารคำจากสโมสรระยอง FC นะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับเรา PS Football Live นะครับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโปรเจกต์หน้าสวัสดีครับ